เอาละครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับ ก็จะเอาเชฟนะครับคันสีขาวนะฮะที่เป็นเชฟโซนิกนะครับที่เปิดขายไปก่อนปีใหม่ก่อนหน้านี้นะฮะ118,000 บาทนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเลี้ยวดังนะครับ แล้วก็มีลูกปืนล้อนะครับ นะฮะแล้วก็เรือนไม้เอ้ยไอตัวเรือนน้ำมันเนี่ย มัน ไม่ขึ้นว่า น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะฮะ ก็ผมก็แก้ปัญหาด้วยการเติมน้ำมันเต็มถังไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ 2 ระบบนะครับ LPG หัวฉีดนะฮะก็เราก็แค่เติมเอาไว้นะฮะสักเดือนหนึ่งแล้วก็มาเติมอีกทีทีละ500อะไรแบบนี้นะฮะนี่อยู่กับผมมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะนำรถมาเปลี่ยนเพลาขับซ้ายและขวานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนลูกปืนล้อที่หอนนะครับ ก็จะทำให้ตำหนิเหลือแค่อยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือเกจน้ำมันนะฮะแล้วก็ซึ่งมันจะทดแทน ด้วยเชื้อเพลิง LPG ทดแทนด้วย LPG นะครับ แล้วก็ดูตัวมาตรวัดเนี่ยมันไม่ขึ้นนะฮะแต่ว่าเวลาจะหมดมันเตือนนะฮะเคยลองแล้วนะครับ ตอนแรกๆเลยนะครับ เคยปล่อยให้มันจะหมดนะฮะมันจะขึ้นเกณฑ์น้ำมันใกล้จะหมดนะครับ ก็สามารถขับไปได้นะครับ แต่ ผมจะมาแนะนำอู่เชฟนะฮะในย่านสามพรานนะครับ จริงๆเราไม่ใช่อู่เชฟหรอกครับ แต่ว่า ซ่อมเชฟได้นะฮะพวกรถแปลกๆซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม แล้วก็สำหรับเชฟคันขาวคันนี้นะครับโซนิกนะฮะเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะปรับราคาขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ ขอปรับขึ้นอีกแค่ 2,000 นั่นเองนะฮะเป็น 120,000 บาทถ้วนๆเลยนะครับสำหรับรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อ เก็บเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบิลด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลนะฮะแล้วก็ ตามจริงแล้วอู่เชฟเนี่ยมีให้เลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับนครปฐมเนี่ยแล้วก็โซนรังสิตโซนอื่นๆนะครับ แต่วันนี้นะฮะจะมาแนะนำโซนสามพรานนะครับผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับกับอู่นการเซอร์วิสนะครับ อยู่ตรงข้ามกันกับสวนสามพรานเลยนะครับ สังเกตฝั่งตรงข้ามจะเป็นสวนสามพรานนะครับ แล้วก็เนี่ยรถผมเพิ่งเอามาทำนะฮะก็รอบแรกทำไป10,000กว่าบาทนะครับ รอบนี้ก็มาเปลี่ยนหม้อน้ำมิเนียมนะครับสั่งตีใหม่นะครับ 6,500ครับหม้อน้ำมิเนียมของโอดิซี่ 2ช่อง36มิลนะครับ ก็ถ้าทำใช้เองก็ประมาณนี้ฮะ ขณะผมซื้อมือ2มา 90,000กว่าบาทโอดิซี่ เปลี่ยนยางไปเกือบหมื่นนะฮะทำไปอีกหมื่นกว่าบาทโอ้โหทำไปเยอะแล้วฮะตอนนี้น่าจะประมาณ120,000 130,000ได้ละฟิล์มอีก นะฮะโดนบ่นกระจายโดนบ่นยับนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ก็ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำไปหลายอย่าง ก็อย่างนี้ฮะเดี๋ยวเรามารอดูคันนี้นะครับที่จะเปลี่ยนเพลาขับซ้ายขวาแล้วก็ทำลูกปืนล้อนะฮะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรบ้างนะครับ สำหรับคันนี้ถ้าเกิดตอนที่ผมขายเนี่ยรอบนี้ผมจะมีล้อทั้งหมด2ชุดนะครับมี TE 37ขอบ15อีกชุดหนึ่งนะฮะให้เลือกนะครับผมเอาละครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากอู่นักการไว้นะครับเดี๋ยว ใครอยากได้อู่ซ่อมเชฟหรือซ่อมพวกฟอร์ดนะฮะที่นี่ได้เลยนะครับนี่คือนักการเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูบิลกันนะครับก็ถ้าใครนะครับอยู่แถวสามพรานนะฮะไม่มีอู่ประจำนะครับหรือว่าเพิ่งซื้อรถมาใหม่จะเป็นพวกเชฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แนะนำที่นี่ก็ได้นะครับ บอกว่ามาจาก BigChorn รถบ้านก็ได้นะครับ ก็อาจจะได้ราคามิตรภาพ ลงอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าคุยกับนักการแล้วนะครับ ก็เป็นอู่ที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะสำหรับงานใหญ่ๆนะครับ ถ้างานเล็กๆเนี่ยก็จะมีอีกอู่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ นะฮะอู่นักการตั้งอยู่ตรงที่สวนสัมพานนะครับ ตรงข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ วันนี้ก็เอารถเจ้าโซนิกมาทำนะครับ ก็เขาบอกว่านักการบอกว่าวันนี้อาจจะเสร็จเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูราคากับเจ้าเชฟโซนิกกันนะแล้วผมจะขอปรับราคาขึ้นแค่ 2,000 เองครับสมมติว่าซ่อม 4-5,000 อย่างเงี้ยผมก็จะยอมเข้าเนื้อนะครับแล้วก็เพิ่มคิดแค่ 2,000 พอนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากอู่เอาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเชฟโซนิกจะซ่อมเสร็จแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ครับบ๊ายบาย